สวัสดีครับป่าไผ่ไรเดอร์ครับ วันนี้พบกับเจ้า Honda 1 Msx 125 SF นะครับ เป็นปี 2018 นะครับ คันนี้เครื่องดีชุดสีสวยมากนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ประวัติดีนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ดูนะครับ เอกสารครบโอนภาษี65นะครับ ตัวนี้ต่อใหม่ได้นะครับ ไมล์วิ่ง 20,000 นะครับ นิ่งๆ แห้งๆ นะครับ ทีเดียวติดง่ายๆนะครับ ดูความสวยความใสนะครับ อันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะครับ ดอกยางเต็มๆนะครับ ชุดสีแทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับ ดูเครื่องนะครับ ฝั่งขวาก็สวย ฝั่งซ้ายยิ่งสวยนะครับ เงาฉ่ำวับเลยนะครับ เงินสดจัดไป 22,900 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 22,999 บาทนะครับ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวน์อยู่ประมาณ 2,499 นะครับ ผ่อนประมาณเดือนละ 1,000 บาทนะครับ คร่าวๆนะครับ ท่านใดสนใจโทรสอบถามที่ 0961153605 นะครับ ดูความเงานะครับ เครื่องดีมากนะครับ รถสมบูรณ์นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ